อีกหนึ่งครอบครัวนะครับที่ผมและทีมงานได้ไป สำรวจนะครับดูพื้นที่จริงนะครับก็เป็นครอบครัวของแบมะนะครับ ซึ่งครอบครัวนี้อาศัยอยู่ด้วยกันหกคนนะครับประกอบไปด้วยผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นแม่นะครับที่ชื่อกะยะนะครับแล้วก็ลูกๆอีกสี่คนนะครับ ลูกๆทั้งสี่นั้นก็ ยัง ยังเรียนอยู่นะครับยังเรียนอยู่แล้วก็ยังไม่มีใครทำงานนะครับ สองคนแรกนะครับคนคนพี่คนคนแรกกับคนที่สองตอนนี้อยู่อยู่อยู่ที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมนะครับ มัธยม หนึ่งคนแล้วก็คนที่สองก็คือยังอยู่วัยประถมนะครับซึ่งอยู่ชั้นป หก นะครับ คนนี้มีความโดดเด่นนะครับคนที่อยู่ป หก นะครับชื่อน้องอบูคอรีนะครับ น้องคนนี้สามารถที่จะท่องจำหะดีษได้นะครับแล้วก็เป็นเป็นนักท่องจำหะดีษดีเด่นของโรงเรียนนะครับก็ได้รับรางวัลมาแล้วนะครับ อันนี้ผม ได้ข้อมูลมาจาก คุณครู ที่สอน น้องที่โรงเรียนนี้นะครับ ครอบครัวนี้นะครับ มีความยากลำบากนะครับเรื่องของ ไฟฟ้านะครับซึ่งทั้งบ้านเนี่ยก็คือจะใช้ไฟแค่หลอดเดียวมีมีไฟแล้วก็พัดลมแค่นั้นจริงส่วนไฟนั้นก็จะต่อพ่วงมาจากข้างบ้านนะครับซึ่งตัวบ้านนั้นก็จะอยู่บนบนบนยอดดอยนะครับวันที่เราลงพื้นที่นะครับก็จะต้องปีนเขาขึ้นไปก็บ้านจะอยู่เกือบเกือบบนดอยนะครับแล้วก็ด้านล่างนั้นก็จะเป็นถนนแล้วก็ ถัดลงมาก็จะเป็นลำธารนะครับซึ่งน้ำก็เป็นอุปสรรคอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็โดยปกตินะครับครอบครัวนี้ก็จะใช้น้ำจากลำธารแห่งนี้นะครับ จะอาศัยปั๊มน้ำของเพื่อนบ้านในการในการ ดึงน้ำขึ้นมานะครับแต่ว่าปัญหาก็คือบ้าน โดยรอบนั้นอาจจะมีอาจจะมีมอเตอร์แต่ว่าบ้านของแบมะเนี่ยไม่มีฉะนั้นเวลาแบมะเนี่ยจะใช้น้ำนะครับก็ ก็จำเป็นจะต้อง ขน ขนกับทางน้ำนะครับก็จะผัดกันขน พ่อขนบ้างแม่ขนบ้างรวมถึงน้องอบูคอรีกับพี่ชายก็จะต้อง ขนน้ำจากลำธารซึ่งระยะทางก็ประมาณสัก สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับเท่าที่ผมประมาณกับสายตานะครับ อันนี้ก็คืออีกอีกความยากลำบากนะครับอย่างหนึ่งนะครับเรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของห้องน้ำห้องน้ำครอบครัวนี้ไม่มีใช้นะครับก็คือถ้าหากว่า เวลาจะ ถ่ายถ่ายเบานะครับหรือว่าถ่ายหนักเนี่ยอย่าง โดยเฉพาะถ่ายหนักก็จำเป็นจะต้องบางทีจะต้องใช้จอบในการขุดนะครับซึ่งซึ่งไม่น่าเชื่อว่าณปัจจุบันนี้ยังมีพี่น้องของเราที่จะต้อง ใช้จอบในการขุดทำธุระส่วนตัวอะไรลักษณะนี้นะครับก็ก็ เป็นสิ่งที่เราสมควรที่จะต้องให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับให้กับครอบครัวนี้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวของแม่มะนะครับผม ได้ ประมาณการนะครับเรื่องของงบประมาณในการช่วยเหลือครอบครัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ ฉะนั้นผมก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับให้ร่วมกัน บริจาคให้กับ ครอบครัวนี้นะครับซึ่งถ้าหากว่าได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วเราก็จะทำการปิดรับบริจาคโดยทันทีนะครับแต่ถ้าหากว่ามียอด เกิน เกินมาจากที่เราต้องการก็ขออนุญาตทุกท่านนะครับอาจจะเอาเงินในส่วนนั้นไปสมทบสมทบ เพื่อที่จะให้แบมะกับครอบครัวนะครับ ได้ทำเป็นเงินทุนนะครับในการประกอบอาชีพต่อไปหรืออาจจะใช้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกๆของเขานะครับ นะครับก็อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดของพี่น้องของเราในในเคสนี้นะครับ ก็ขอจบ การ เปิดรับบริจาคนะครับ ในคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากทุกท่านช่วยกันแชร์ให้ให้ให้ถึง ให้ถึงให้ทั่วถึงนะครับเพื่อที่ว่า พี่น้องของเราจะสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับก็ขออัลเลาะห์ตอบแทนทุกท่านนะครับที่มีส่วนช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์